โอ้โหไอสัตว์เอ้ยด่านมีเยอะแยะออกโคเท้า
อ้วก ไม่แหลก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  เอ้ยพี่ผมตกเลยสามสิบเอ้ยมีตัวเล่นไฟขวาบนด้วย แกะละ
พี่ก็เห็นอยู่
ไม่เปลี่ยนเป้าหมายนะโอเค ไม่ต้องห่วงโดมแบงค์มีซุปเปอร์ไฟฉายอยู่ เฮ้ยตูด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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะ กลับไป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  หมดแล้ววงแดงหมดวงแดงหมดเอ้าไม่วิ่งด้วยโดมทำอะไรวะน่ะ
แหลกมาแหลก
เรียบร้อย
ตัวค้าง
พี่มิงลากมาล่างกลางแล้วพี่เอก
เฮ้ยพวกแดง
มาจากไหนวะ
วิ่งมาช่วยให้วิ่งมาช่วยให้
เครื่องเสร็จเครื่องเสร็จแล้วพวกแดงปะ
เครื่องเสร็จแล้วพวกแดง
โอ้ยเข้มเลย
ทางประตูบ้านใหญ่
เดี๋ยวแบงค์ไปดึงให้
ฉีกไปเลยเดี๋ยวพี่ดึงให้ฉีกไปพี่พี่มาปั่น
โอเค
พี่มาปั่นขวากลางนี่ขวากลางใกล้จะเสร็จแล้ว แบงค์ปั่นอยู่ไหน
แบงค์อยู่ขวาล่าง ไม่ทันไม่ทัน
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าสองเครื่องแล้วตอนเนี้ย
กระทืบเครื่องขวาโอ๊ยทำไมมันจบจบ ไม่มีทืบแรงนะไม่มีทืบแรง
What the fuck?
กำลังไปกลางแมป
อย่าเพิ่งติดนะ แล้วขอกดหายากช่วยก่อน
เฮ้ยไม่ไม่ดักด้วยว่ะคนนี้เอาเรื่อง
ไปไป ติดเลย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 ตอนนี้ติดไปเลยสองเครื่องอ่ะติดติดพร้อมกันไปเลย แดงพวกแดงนะระวัง
ขวากลาง
เออ
ขวากลางไปซ้ำให้หน่อยใครก็ได้
ไล่แบงค์ไปแล้วไล่แบงค์ไปแล้วมิงกี้มาช่วยพี่
ได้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 
เฮ้ย
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ เหี้ยแล้ว
ต้องปั่นบนอย่างเดียวละ
เหลือซ้ายบนเครื่องนึง
วิ่งยาวๆมิงกี้วิ่งยาวๆเอ็ดแม่ไม่มีแทงหลังด้วย
แบงค์ปัดซ้ายบนให้อยู่
กูตายยากไปก่อนเลยก็แล้วกันโอ้โหไม้ไม่มี
มันอ้วกอ้วกทิ้งไว้อ่ะซ้ายบนอ่ะ
ขวากลางอาดมขวากลางขวากลาง
กลางของกลางเขาเล่นกันอยู่อะดิผมปั่นปั่นบ้านใหญ่แล้วกัน
ไปปั่นบนบ้านไงเออไปปั่นบนบ้านพี่พี่มาขอกลางแล้ว
เอาบนบ้านบ้านบนบ้าน
เขาเติมพลัง
สายบนมิงกี้ safe zone
ใช่เหรอเสียหายไปแล้ว
อยู่กับอยู่กับพี่มิ้งซ้ายอยู่อยู่กับพี่มิ้งซ้ายบน
ไม่มาแล้ว
มีอ้วกแดงอยู่แล้วนี่ รออะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
โอเค อุ้ยลมในบ้านด้วย
ออก
ขึ้นปะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอุ้มอุ้มเสร็จเลย
โอเคอุ้มอุ้มอุ้ม แปดสิบเก้าสิบเก้าสิบ
ไอ้ไง
เอ้ยเอ้ยกดไม่เสร็จว่ะแม่งหนืดอ่ะ
ผ่านไปเลย ได้แบงค์ลงมาบ้านฟ้าอุ้ยแบงค์ร่วงว่ะเอ้ยไม่ไม่กลับไปที่เสา เดี๋ยวเปิดหน้าพันเดี๋ยวเปิดประตูบ้านฟ้าให้ ร่างกลาง
ได้ยินเสียงพี่เอกแล้วเนี่ย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
แล้วเปิดประตูไหนนะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้าร่างกลางเลย
โอ้โหไม่ได้ว่ะแม่งรอบแม่งสั้นไป รอรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้แบงค์วิ่งมาลมรออยู่บนนั้นแหละ น่าจะหมดแล้วใกล้แล้ว มาอยู่พี่ได้นะ
เดินกลับมา
กลับมากลับมาไปนอนไม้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 อุ้ยอุ้มเลยเหรอวะ
ผมฮิวผมฮิวผมฮิวตัวเองผมฮิวผมฮิวตัวเอง
อุ้ยโอ้โหไม่ทัน
โอ้โหจะหลุดไอสัตว์
ประตูบ้านฟ้าใช่ปะ
อุ้ย
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยโดนดึงหลังเฉย
ปัดมือไม่ทัน เฮ้ยแต่เขาจะไปแขวน ไม่วางไม่วางไม่วาง
โดมออกขวาโดมออกขวาออกขวาไปเดี๋ยวพี่บล็อกเดี๋ยวพี่บล็อกแล้วนี่ให้ เฮ้ยไปออกขวาไปโดมออกขวาขวาโอ้ยเหี้ยไม่ทันนะเนี่ยกู
ดมดมดมเข้ามาเข้ามาเข้ามา
คานออกมาเดคานออกมาเดแบงค์ยังเหลืออีกเฟสอยู่
ผมคันนอนไม้ให้ ไม่ทันนะถ้าอุ้มผมตายเลย
มิกกี้อยู่ไหน
ไม่มีลูกครับ
อ้อมมาทาง
พี่อยู่ขวาขวาบ้านใหญ่
โดมแล้ว
พี่มิกกี้
มันต้องบล็อกพี่นะ เล่นไม้เล่นไปเลย เออเราวิ่งฉีกออกมา
วะเนี่ย โอ้ชิบหายละ
เออมิงกี้
เอาพี่มิ้ง
ไม่ต้องงกนะเล่นได้ ได้ตัดละกลางแมปมีไม้แผ่นหนึ่ง
พี่มิ้งโดดมาได้นะแบงค์มีแทงหลังอยู่
ผมล้างหน้าอยู่
เดี๋ยวเปิดตู้ให้เปิดตู้ให้เปิดตู้ให้
โอเค
ทันมันอะทันมันอะ
ทันทันพี่ทันทันทัน
คานมาเลยคานมาเลย
โดมไปอีกประตูเลย
ประตูไหนบ้านฟ้าใช่ปะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้าลงไปเลยลงไปเลย
โอเคโอเค
เข้าไปนะเข้าไปทางโดมนะ <laughs> ไม่อุ้มว่ะ ไอ้อ้วกแดง
ทักปักแม่งไปเลยถ้ามันจำเป็นไอ้เหี้ย
อ้าว
อ๋อพิมพ์เหี้ยอะไรเอา
โอ้โหเกมจะจบอยู่แล้ว
ขำอะไรวะ
อ้าวเกมขยะเฉยเลยอะไรวะน่ะเกมขยะเฉยเลย
จากเกมขยะเฉยเลย เริ่มมาแกะโทเทมสามคนอ๋อเขา ร้อนแกะโทเทมเขา
โทเทมไปไหวบอล ด่านมันเล็กอะ
พี่ผมขอรีเกมนาทีนึงพี่
โอเค
เอยพี่มันตก
เกมปัญญาอ่อน ไอดีลูกค้ากูไอเม้นด่านะไอเกมขยะตัวไอควายมึงเล่นมึงก็ยิ่งกว่าขยะไอสัตว์ทำมาเป็นด่าเหี้ย เกมอะไรอ่ะคนละหนึ่งโทเทม เดดบายไง เกมกระจอก มึงจอกกว่าเกม ลองมาวาโลกูไม่ไป โพสต์กูลงกลุ่มที เอาไปโพสต์หน่อยดิ ร้อนจัดอะผมบอกเลยร้อนจัดอะเมื่อกี้คือแบบว่ากูต้องได้แล้วสองคนกูต้องได้แล้วไปมารอดสี่โอ้โห ขนมเหนียวเตี๋ยวบุหรี่เลยครับน้องอืม